หนูดำน้ำได้ไหม จำไม่ได้
ข้ามไปนะ อันตรงนี้ข้ามไปนะ
ได้นะ
ได้
อันนี้เดินข้ามเดินข้าม
มาอินอ่าขึ้นไปเลย
ทำไมให้นั่งกับหนู
ขึ้นไปเลย เดี๋ยวพี่อิมรับ ไป พี่อิมรับน้อง
อยากได้อะไร
ได้ค่ะ
นี่เลย
พี่เอ็นมารับหนูหน่อย
พี่อินรับน้องครับ
แม่ไม่ยอมเล่นสักที
ไปเลย
เดี๋ยวให้พี่อินเล่นก่อนแป๊บนึงอ่ะเร็ว อุ้ย
ไปเลย
ไปเลย ไปเลย
วู้
ตาหนูบ้าง
แต่หนูว่างอ่ะไป
พี่ไปเล่นสายนู้นเลยนะ
หนูไปทางนู้นเลยนะ ไปเร็วได้จำนะ
มาว่ายน้ำเลยไอ้ชายมาเล่นสายนี้ไหม
ดีดี
มาโอเคมามา อิมจะมาไหม
ไม่เอาหนูจะเอาไม่ใส่
มาอาจารย์ เออ มา
แค่นี้ได้ไหม
มาไหม
เกาะดีๆนะคะ เกาะแน่นๆ
พี่ไม่จำนี้เป็น
เออเดี๋ยวพี่จับให้
หมุนได้
อ่า เกาะล็อกแน่นๆมาได้ อินซีประคองน้อง
ลงมาได้แล้ว
อันชันตามพี่
เราเคยว่ายกับพ่อแล้ว
อ่าพี่อิมโอเค
ไม่ได้
ว่ายวนกลับมาค่ะพี่อิม พี่อิมว่ายวนกลับมา
แม่หนูหนูเป็น
โอเค
เฮ้ยหนูอยากลงไปสายลึกนะ
ปลาทองขาว
วนกลับมานะพี่อิมนะ เก่งมาก มาทางนี้ไปทางนู้นไปทางนู้น วนกลับไปทางนู้น เออ
แม่หนูจะหนูจะไลหนูจะไลเซอร์
แม่ตรงนี้ลึกนะ
ไม่ไปค่ะ
เอง
ไม่ไปมาทางนี้ เล่นใกล้ๆตรงนี้
ตรงนี้มันจะเหมาะกับการที่จะว่าย
ครับ แต่มาเล่นแค่ตรงนี้ก็พอครับ พี่อิมไปทางนู้นเลย ดิดไป ดิดไป
จำน้ำไปเลย
ดิดไปให้ชิดขอบ เออ ดิดขา เออ ดิดแรงๆ
จะไปไหว้ทองหนูจะใช้ไลเดอร์แล้วอ่ะ
หายไปถึงเก้าคนแล้ว